ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่โอกาสทางธุรกิจ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัว ผมชื่อแกสซี่ ผมเป็นหุ่นยนต์นำโชคสมองกลอัจฉริยะ ที่จะนำทุกท่านไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆของโลกเทคโนโลยี แห่งการสร้างรายได้ผ่านระบบออนไลน์ ด้วยเครื่องมือของเรา เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นผมจะแนะนำให้ท่านรู้จัก We are the Pink The Pink คือกลุ่มคนที่มีความรู้ความสามารถ มาพร้อมกับเครื่องมือที่จะสร้างอาชีพให้กับผู้คนที่ต้องการมีรายได้ โดยปณิธานอันแน่วแน่ของคุณละพีพัฒน์อินทมาศผู้ก่อตั้งกลุ่ม The Pink บุคคลที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายมาอย่างยาวนานมากกว่า 14 ปี ภายใต้องค์กรแห่งความสุข นึกถึงความสุข นึกถึงสีชมพู และด้วยประสบการณ์ที่ยาวนาน จึงทำให้เกิดนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทั่วประเทศมาแล้วมากมาย และผมแกสซี่ ก็คือส่วนหนึ่งของระบบ The Pink นั่นเอง และต่อไปนี้จะเป็นระบบที่ support คุณทันที หากคุณได้ร่วมงานกับเรา Support ที่ 1 เราเป็น partner กับบริษัท Lion Mall จากความเป็นมืออาชีพในทุกๆด้าน และแนวคิดที่ยอดเยี่ยมของผู้บริหารทำให้เราทำธุรกิจออนไลน์และขยายตลาดไปทั่วโลกได้อย่างไม่สะดุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้า เรื่องแผนจ่ายผลตอบแทน และการบริการต่างๆ Support ที่ 2 เรามีระบบออนไลน์ที่ดีที่สุดที่จะ support คุณ เพราะในปัจจุบันการตลาดออนไลน์เข้ามามีอิทธิพลต่อธุรกิจเป็นอย่างมาก ช่วยให้คุณเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังส่งผลให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นเราจึงอำนวยความสะดวกให้กับทุกคนที่ร่วมงานกับเรา ให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น คนสมัครสนใจกับคุณได้มากขึ้น เพราะเรารู้ว่าเครื่องมือบวกวิธีการเท่ากับผลลัพธ์เสมอ และระบบ The Pink มีเครื่องมืออัจฉริยะในการค้นหาบนโลกออนไลน์ หาคนที่พร้อม เจอคนที่ใช่ คนที่ต้องการสร้างรายได้ คนที่ต้องการเครื่องมือ และหน้าที่ของแกสซี่ ผมจะทำให้คนเหล่านั้นเจอคุณครับ กับเครื่องมือที่เรียกว่า The Pink System The Pink System ประกอบไปด้วยระบบอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ 1. ระบบเว็บ sales page Affiliate ส่วนบุคคลมากกว่า 10 ดีไซน์ที่เราเตรียมไว้ให้สมาชิกโปรโมท เพื่อหาคนที่สนใจได้ตรงกลุ่มเป้าหมาย 2. ระบบปิดการขายผ่านระบบอัตโนมัติให้ AI ทำหน้าที่แทนคุณ 3. ระบบนักธุรกิจหรือระบบหลังบ้าน ในการเรียนรู้และเครื่องมือต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่สมาชิก 4. ระบบ dropship ที่ support ทุกๆออเดอร์ที่มีการซื้อขายจากเว็บไซต์ของคุณ ไม่ต้องสต็อกสินค้า หรือแม้ต้องส่งสินค้าเลยก็ตาม 5. นำบัตรดิจิตอลสุดล้ำ เพียงแตะโทรศัพท์ก็จะขึ้นเว็บแอปพลิเคชันส่วนตัวของสมาชิกคนนั้นๆ นำบัตรดิจิตอลนี้จะเป็นผู้ช่วยบอกเรื่องราวธุรกิจของคุณ จนนำไปสู่การปิดการขาย และยังสามารถทำการตลาดได้อีกด้วย 7. ระบบอื่นๆ อีกมากมายมากกว่า 20 รายการที่คอยสนับสนุนคุณ และหน้าที่หลักๆของการเป็นสมาชิกก็คือ การแชร์ลิงก์เว็บโปรโมทส่วนตัวของคุณออกไปให้มากที่สุด และเมื่อมีคนสนใจเข้ามาในระบบคุณ หน้าที่ปิดการขายเป็นหน้าที่ของผมแกสซี่เองครับ และถ้าหากคุณสนใจแล้ว คุณก็จะเข้าสู่ขบวนการต่างๆ ที่ The Pink จัดทำไว้ขึ้นสำหรับคนใหม่ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริม หรือรายได้หลัก หรืออิสรภาพทางเวลา เพียงแค่คุณเรียนรู้เพิ่มเติม เพราะเราย่อขบวนการให้สั้นลงและง่ายขึ้น และให้เทคโนโลยีทำงานแทนคุณ หากคุณสนใจกรุณากดอัปเกรด เพื่อทำขั้นตอนต่อไปนี้ 1. กรอกข้อมูลของคุณให้ครบถ้วน 2. เลือกสินค้าที่คุณสนใจหยิบลงตะกร้า 3. สแกนจ่ายเงิน ในการเริ่มต้นกับเรา พร้อมรับเครื่องมือและระบบต่างๆ ที่มีมูลค่ามากกว่า 500,000 บาท ให้คุณเป็นเจ้าของระบบ หากมีข้อสงสัยประการใด สามารถดูเมนูถามตอบแล้วเจอกันที่ความสำเร็จนะครับ